สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนเลยครับสรุปผลงานบอลเต็ง วี ไอ พี สามคู่เมื่อคืนวันที่สี่นะครับบินแรกเป็นโทมินครับเปิดบ้านแพ้บรินเจโกซุปนะครับศูนย์ประตูต่อสามทีเด็ดของราชันคู่นี้ครับต่อไปที่บรินเจโกซุปในเรท หนึ่งจุดสองห้า นะครับผลสรุปนะครับบินนี้บวกเต็มบินที่สองเป็นคอร์โดบาอะคาเดมี่นะครับเปิดบ้านเสมอกับทาเลเลสอะคาเดมี่ครับหนึ่งต่อหนึ่งทีเด็ดของราชันคู่นี้นะครับเลือกคอร์โดบาไปในเรทเสมอนะครับผลสรุปนะครับบินนี้เจ้าไปครับและบินเน้นของเราเมื่อคืนนะครับบินที่สามเป็นเซฟซี่นะครับเปิดบ้านเอาชนะ ยู เอ ที อาร์ นะครับหนึ่งต่อศูนย์ทีเด็ดของราชันคู่นี้ให้สูงไปในเรทสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผลสรุปบินเน้นของเราวันนี้เสียเต็มขออภัยด้วยนะครับส่วนสี่คู่ของเมื่อวานนะครับก็ขออนุญาตสรุปสามคู่นะครับอีกคู่นึงเตะกันค่อนข้างเช้าสรุปไม่ทันนะครับคู่แรกโบโตซานี่เปิดบ้านพบเฮอร์แมนสตัดครับคู่นี้เฮอร์แมนสตัดบุกต่อปอเลยให้ต่อไปที่เฮอร์แมนสตัดนะครับจบเก้าสิบนาทีคู่นี้เสมอกันสองต่อสองนะครับตายไปครึ่งคู่ที่สองเซฟซี่เปิดบ้านพบ ยู ที อาร์ รัดครับคู่นี้เซฟซี่เปิดบ้านต่อครึ่งลูกเลยให้รองไปที่ ยู เอ ที อาร์ รัดครับจบเก้าสิบนาทีนะครับเซฟซี่ชนะไปหนึ่งต่อศูนย์คู่นี้ตายครับคู่ที่สามเคมบริดจ์เปิดบ้านพบเรดดิ้งครับคู่นี้เคมบริดจ์เปิดบ้านต่อปอเลยให้ต่อไปที่เคมบริดจ์นะครับจบเก้าสิบนาทีนะครับเคมบริดจ์ชนะเรดดิ้งไปหนึ่งต่อศูนย์คู่นี้เข้าเต็มครับและคู่ที่สี่ยูเนียนซานตาเฟ่เปิดบ้านพบซานลอเรนโซครับคู่นี้นะครับราคาเปิดออกมาให้เลือกเลยเลือกไปที่ยูเนียนซานตาเฟ่เจ้าบ้านนะครับก็ขออนุญาตให้ทุกท่านสรุปกันเองเลยนะครับสำหรับคู่นี้ฮะสรุปผลงานบอลเต็ง วี ไอ พี สามคู่ของเมื่อคืนก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่เรื่องที่ดีสำหรับเมื่อวานนะครับก็คือสเต็ปสามของราชันช่วงเช้านะครับแตกไปสามวันติดแล้วนะครับและเมื่อเช้าก็แตกละเอียดนะครับเข้าเต็มไปทุกบินเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับเมื่อเช้าใครตามราชันนะครับแตกละเอียดทั้งสองบินเลยครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ แอท อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มครับมีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับเราอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มกับผมได้เลยนะครับวันนี้ก็พิเศษสุดๆนะครับสำหรับสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับเพียงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าแตกสามวันติดครับแล้ว capture ส่งให้ผมใน ไลน์ แอด แอท อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด นะครับสุ่มแจกห้ารางวัลนะครับรางวัลละหนึ่งร้อยบาทง่ายๆเลยนะครับสามารถร่วมสนุกกันได้ทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มโดยเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับและก่อนที่จะไปวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับผมก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้ก็วันอังคารที่ ห้า กันยายนนะครับ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็ สี่ คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับบอลวันอังคารนี้นะครับมีบอลอังกฤษศึก อี เอฟ แอล Trophy นะครับลงเตะกันค่อนข้างหลายคู่เลยนะครับก็คัดมา สี่ คู่นะครับมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube ของราชันบอลเต็งกันนะครับคู่แรกเร็กแฮมนะครับเปิดบ้านพบนิวคาสเซิ่ล ยู ยี่สิบเอ็ด คู่ที่สองนอร์ทแธมป์ตันนะครับเปิดบ้านพบอ็อกฟอร์ดคู่ที่สามฮาโรเกตทาวน์นะครับเปิดบ้านพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ ยู ยี่สิบเอ็ด และคู่ที่สี่ครับวิมเบิลดันเปิดบ้านพบสตีฟเนตไปกันที่คู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลถ้วยลีกคัพโทฟี่โซนเหนือนะครับเป็นการพบกันระหว่างเร็กแฮมนะครับทีมอันดับที่สามของลีกทูนะครับเปิดสนามสโต๊คคาราสนะครับพบกับทางด้านนิวคาสเซิ่ล ยู ยี่สิบเอ็ด ทีมอันดับที่ยี่สิบสองของพรีเมียร์ลีก ยู ยี่สิบเอ็ด ครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้นะครับเป็นการเตะกันในกลุ่ม B ของศึกฟุตบอลโทฟี่โซนเหนือนะครับโดยในกลุ่มนี้นะครับจะประกอบไปด้วยนิวคาสเซิ่ล ยู ยี่สิบเอ็ด ครูอเล็กซานดราเร็กแฮมและพอตเวลนะครับซึ่งนัดนี้เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะครับต่างฝ่ายก็ต่างไม่มีคะแนนเลยนะครับสถิติ Head to Head คู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับเจอกันเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกการของเร็กแฮมนะครับต้องบอกว่าหนักไปทางเสมอเลยนะครับโดยชนะสามเสมอหกแพ้หนึ่งเข้าวินไปสามจบเกมสูงไปสี่เกมล่าสุดบุกชนะทานเมียโรเวอร์นะครับศูนย์ต่อหนึ่งส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอแบรดฟอร์ดซิตี้ครับหนึ่งต่อหนึ่งเปิดบ้านเสมอสวินดอนทาวน์ห้าต่อห้าและเปิดบ้านชนะวอร์ซอนะครับสี่ต่อสองส่วนนิวคาสเซิ่ล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกการก็ค่อนข้างแย่อยู่นะครับโดยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หกเข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปหกเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้แมนซิตี้ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับศูนย์ต่อสี่ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกแพ้เรดดิ้ง ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับหนึ่งต่อศูนย์บุกแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ยู ยี่สิบเอ็ด สี่ต่อหนึ่งและอุ่นเครื่องบุกแพ้บาโร่นะครับสี่ต่อหนึ่งฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับเร็กแฮมยิงยี่สิบเสียสิบเจ็ดผลต่างบวกสามเฉลี่ยได้สองลูกต่อเกมส่วนนิวคาสเซิ่ล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับยิงสิบห้าเสียยี่สิบสี่ผลต่างลบเก้าเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมสิบเอ็ด ตัวจริงในวันนี้นะครับเร็กแฮมน่าจะใช้งานจอร์จฮอคคริสเตียนเดนิสคอนเนอร์เจนนิงส่วนนิวคาสเซิ่ล ยู ยี่สิบเอ็ด ครับหลักๆก็จะมีรูอิสไมรี่กับดีแลนสตีเฟนสันครับน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาให้เร็กแฮมเจ้าบ้านนะครับต่อไปที่ราคาลูกควบครึ่งโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับเร็กแฮมชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง และนิวคาสเซิ่ล ยู ยี่สิบเอ็ด ครับตอนนี้เป็นน้ำล้นจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นเปิดมาที่ราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เร็กแฮมชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง นิวคาสเซิ่ล ยู ยี่สิบเอ็ด ชนะจ่ายอยู่ที่ หกจุดห้า เท่าและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดแปดห้า ครับเกมนี้นะครับผมยังมองว่าเจ้าบ้านเร็กแฮมนะครับดูเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับแม้ว่าจะส่งสำรองลงสนามก็ตามนะครับแต่พวกเขายังครองความได้เปรียบไว้ได้เยอะอยู่ดีครับเพราะพวกเขาดูดีกว่าชัดเจนครับไม่ว่าจะเป็นผลงานขุมกำลังรวมไปถึงความเป็นมืออาชีพนะครับและมั่นใจนะครับการเปิดบ้านในวันนี้รอกินนิ่มได้เลยครับขณะที่นิวคาสเซิ่ล ยู ยี่สิบเอ็ด ครับผู้มาเยือนต้องบอกว่านัดนี้ไม่มีอะไรต้องเสียครับเพราะไม่ว่าจะมองมุมไหนก็เป็นรองเยอะกว่านะครับแถมที่แย่ไปกว่านั้นก็คือฟอร์มการเล่นในชั่วโมงนี้ดูไม่จืดสุดๆครับด้วยการแพ้รวดมาสามนัดซ้อนมองดูแล้วนะครับทริปเยือนคราวนี้ก็รอแพ้กลับออกมาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่เร็กแฮมนะครับในเรทลูกควบครึ่งครับฟันธงเร็กแฮมชนะนิวคาสเซิ่ล ยู ยี่สิบเอ็ด สามประตูต่อหนึ่งจัดไปครับไปกันที่คู่ที่สองนะครับยังอยู่ในศึกฟุตบอลถ้วยลีกคัพโทฟี่กันอยู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างนอร์ทแธมป์ตันนะครับเปิดสนามซิกฟิลด์สเตเดียมครับพบกับทางด้านอ็อกฟอร์ดครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้เป็นการเตะกันในกลุ่ม F ของศึกฟุตบอลถ้วยโคฟี่นะครับโดยในกลุ่มนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยมิลตันคลีนตันนอร์ทแธมป์ตัน อ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดและเชลซี ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งนัดนี้นะครับก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับก็จะเป็นนอร์ทแธมป์ตันนะครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปสามครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งและอ็อกฟอร์ดเคยเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งเกมล่าสุดนะครับนอร์ทแธมป์ตันเปิดบ้านชนะอ็อกฟอร์ดหนึ่งต่อศูนย์อัตราการนำเงินนะครับนอร์ทแธมป์ตันกินตังอ็อกฟอร์ดไปได้สามครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงครับเจอกันห้านัดล่าสุดจบสูงไปสามครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมตัวการของนอร์ทแธมป์ตันก็ยังไม่ถือว่าดีนะครับโดยชนะสี่เสมอสองแพ้สี่เข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปหกเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้วีคอมวันเดอร์เลสนะครับศูนย์ต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเกมในบ้านนะครับเปิดบ้านชนะปีเตอร์โบโรนะครับหนึ่งต่อศูนย์เปิดบ้านเสมอลินคอนสองต่อสองและเปิดบ้านแพ้สตีฟเนสโบโรนะครับศูนย์ต่อหนึ่งส่วนอ็อกฟอร์ดนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมตัวการก็ถือว่าดูดีอยู่นะครับโดยชนะหกเสมอศูนย์แพ้สี่เข้าวินไปหกจบเกมสูงไปเจ็ดเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้พอสเวลนะครับหนึ่งต่อสองส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกชนะบาร์ลี่นะครับหนึ่งต่อสามบุกชนะดาร์บี้เคาน์ตี้หนึ่งต่อสองและบุกแพ้บริสตอลซิตี้นะครับห้าต่อหนึ่งฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดครับนอร์ทแธมป์ตันยิงสิบสองเสียสิบสามผลต่างลบหนึ่งเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมส่วนอ็อกฟอร์ดนะครับยิงสิบเจ็ดเสียสิบหกผลต่างบวกหนึ่งเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับนอร์ทแธมป์ตันน่าจะใช้งานแซมออสกินริคอนโบวีลุยอเปเล่ส่วนอ็อกฟอร์ดนะครับวันนี้ใช้บิลลี่บาดินรูเบนโรดิเกสกับมาร์คแฮร์ริสนะครับน่าจะสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้ครับเปิดมาให้ออกฟอร์ดนะครับบุกต่อที่ราคาปอปออัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับนอร์ทแธมป์ตันชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ออกฟอร์ดตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นเปิดมาที่ราคาสองลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้นอร์ทแธมป์ตันชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสาม ออกฟอร์ดชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสามสอง และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสอง ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับนอร์ทแธมป์ตันถ้ารองในเลทปอนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งส่วนออกฟอร์ดนะครับถ้าเป็นฝ่ายต่อปอเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งสูงในเลทสองลูกครึ่งนะครับนอร์ทแธมป์ตันเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งส่วนออกฟอร์ดนะครับสูงสองลูกครึ่งนะครับเจอมาห้านัดล่าสุดนะครับผ่านได้สี่ครั้งครับทีมเยือนออกฟอร์ดนะครับช่วงหลังผลงานดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนซึ่งเก็บชัยไปได้สี่จากห้านัดหลังที่ผ่านมาและเป็นการเข้าวินนอกบ้านถึงสองเกมรวดขณะที่นอร์ทแธมป์ตันนะครับสะกดชัยนอกรังเจอเพียงแค่หนเดียวตลอดเจ็ดแมตช์หลังและพ่ายไปถึงห้าเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญนะครับพวกเขายิงใครไม่ได้เลยตลอดสี่นัดล่าสุดในถิ่นนะครับราคาปอปอนะครับอยู่ฝั่งต่อมีโอกาสที่รับทรัพย์มากกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์เรื่องลงทุนครับขอต่อไปที่ออกฟอร์ดนะครับในเลทปอปอครับฟันธงออกฟอร์ดชนะนอร์ทแธมป์ตันสองประตูต่อหนึ่งจัดไปครับไปกันที่คู่ที่สามนะครับยังอยู่ในศึกฟุตบอลถ้วยโทฟี่รอบแบ่งกลุ่มกันอยู่นะครับเป็นการพบระหว่างฮาโรเกตทาวน์นะครับเปิดสนามเอ็นวีโรเวนสเตเดียมนะครับพบกับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ ยู ยี่สิบเอ็ดครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้นะครับเป็นการเตะกันในกลุ่ม C นะครับโดยในกลุ่มนี้ก็จะประกอบด้วยแอดดิงตันคาไรฮาโรเกตทาวน์และนอตติงแฮมฟอเรสต์ ยู ยี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งนัดนี้เป็นนัดแรกของทั้งคู่นะครับยังไม่มีคะแนนกันเลยนะครับสถิติ Head to Head คู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนครับเจอกันเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมธุรการของฮาโรเกตครับก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับโดยชนะสี่เสมอศูนย์แพ้หกเข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปสี่เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้บราโวนะครับศูนย์ต่อหนึ่งและก่อนหน้านั้นเกมในบ้านนะครับเปิดบ้านแพ้แบ็กเบิร์นโลเวอร์นะครับศูนย์ต่อแปดเปิดบ้านชนะมอร์แคมสองต่อศูนย์และเปิดบ้านแพ้ฟอเรสต์กินโลเวอร์นะครับศูนย์ต่อหนึ่งส่วน Nottingham Forest ยู ยี่สิบเอ็ดครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมธุรการก็ถือว่าพอๆกันเลยนะครับโดยชนะสี่เสมอสองแพ้สี่เข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปห้าเกมล่าสุดบุกแพ้ไบรตันยู ยี่สิบเอ็ดครับหนึ่งต่อศูนย์ ศูนย์ และก่อนหน้านั้นเกมเยือนนะครับบุกเสมอกับนอริชซิตี้ยูยี่สิบเอ็ดนะครับสองต่อสอง บุกแพ้ลีดยูไนเต็ดยูยี่สิบเอ็ด สามต่อศูนย์ และบุกชนะมิดเดิลสโบยูยี่สิบเอ็ดนะครับศูนย์ต่อหนึ่ง ฟอร์มการยิงประตู สิบ นัดล่าสุดครับฮาโรเกตยิงเจ็ดเสียสิบแปดผลต่างลบสิบเอ็ดเฉลี่ยได้ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกม ส่วนฟอเรสต์ยูยี่สิบเอ็ดนะครับยิงสิบหกเสียยี่สิบผลต่างลบสี่เฉลี่ยได้ หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมสิบเอ็ด ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านฮาโรเกตน่าจะใช้งานจอสทอมสัน เคนเดมซี่ แจ็คมันดูน ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ยูยี่สิบเอ็ดนะครับหลักๆก็จะมีอาร์ติฟโคนาเต้กับเดสเลฟโอซองนะครับน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของคู่นี้ที่เปิดมานะครับให้เจ้าบ้านฮาโรเกตครับต่อไปที่ราคาปปเท่านั้นเองนะครับอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับฮาโรเกตชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นอตติงแฮมฟอเรสต์ยูยี่สิบเอ็ดชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก ส่วนสูงต่ำโอเวอร์ด้วยนั้นเปิดมาที่ราคา สาม ลูกครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ฮาโรเกตนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นอตติงแฮมฟอเรสต์ยูยี่สิบเอ็ดชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้า และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดสี่ห้า ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับฮาโรเกตถ้าต่อในเรทปอนะครับห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ยูยี่สิบเอ็ดนะครับถ้ารองในเรทปอนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งสูงในเรทสามลูกนะครับฮาโรเกตเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้ง ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ยูยี่สิบเอ็ดนะครับเจอสูงสามลูกนะครับห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งครับเจ้าบ้านฮาโรเกตนะครับอาการค่อนข้างหนักแพ้ไปถึงห้าจากหกนัดที่ผ่านมาทุกรายการแถมเสียไปถึงสิบห้ายิงได้เพียงแค่สองเท่านั้นเองนะครับแต่สถิติในรายการนี้ไม่ธรรมดานะครับโดยฟาดชัยไปสี่จากห้าแมตช์ล่าสุดอีกทั้งวันนี้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลเจอทีมเยาวชนฟอเรสต์นะครับกระดูกย่อมเหนือกว่าครับเนื่องจากคู่ต่อสู้อายุยี่สิบต้นๆกันทั้งทีมครับประกอบกับพวกเขาสะกดชัยนอกรังเจอเพียงแค่หนเดียวตลอดหกนัดหลังดังนั้นตามภาพรวมราคาปปวางบอลต่อไปดีกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์เรื่องทุนครับขอต่อไปที่ฮาโรเกตทาวน์นะครับในเรทปปครับฟันธงฮาโรเกตทาวน์ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ยูยี่สิบเอ็ด สองประตูต่อศูนย์จัดไปครับและคู่ที่สี่คู่สุดท้ายในวันนี้ครับในศึกฟุตบอลถ้วย อี เอฟ แอล Trophy ในโซนใต้นะครับจะเป็นการพบระหว่างวิมเบิลดันนะครับเปิดสนามเชอรี่เรเรคคอร์ดนะครับพบกับด้านสตีฟเน็ตครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยคู่นี้นะครับเป็นการเตะกันในกลุ่ม C ของศึกฟุตบอลถ้วย อี เอฟ แอล Trophy นะครับซึ่งในกลุ่มก็จะประกอบไปด้วยวิมเบิลดันสตีฟเน็ตคริสตัลพาเลซ ยู ยี่สิบเอ็ด และวีคอมวันเดอร์เลสนะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็ยังไม่มีคะแนนกันเลยนะครับสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นสตีฟเน็ตที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับเอาชนะไปสามครั้งนะครับเสมอกันหนึ่งครั้งและวิมเบิลดันชนะไปได้หนึ่งครั้งเกมล่าสุดสตีฟเนตเปิดบ้านชนะวิมเบิลดันสองต่อหนึ่งส่วนเกมล่าสุดในบ้านวิมเบิลดันที่เจอกันนะครับวิมเบิลดันเปิดบ้านแพ้สตีฟเนตสองต่อสามอัตราการทำเงินนะครับสตีฟเนตกินตังวิมเบิลดันไปได้สี่ครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงครับเจอกันห้านัดล่าสุดจบสูงไปสี่ครั้งเลยครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกการของวิมเบิลดันก็จัดว่าดีอยู่นะครับโดยชนะห้าเสมอสี่แพ้หนึ่งเข้าวินไปแปดจบเกมสูงไปสามเกมล่าสุดบุกเสมอกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับสองต่อสองส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอกับฟอเรสต์กิโลเวอร์นะครับหนึ่งต่อหนึ่งเปิดบ้านเสมอเรคแฮมหนึ่งต่อหนึ่งและเปิดบ้านชนะโคเวนทรีนะครับสองต่อหนึ่งส่วนสตีฟเนตนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกการก็จัดว่าดีเลยแหละครับโดยชนะหกเสมอสามแพ้หนึ่งเข้าวินไปเก้าจบเกมสูงไปสี่เกมล่าสุดบุกชนะเลตันโอเรียนะครับศูนย์ต่อสามและก่อนหน้านั้นเกมเยือนครับบุกเสมอเอ็กเซเตอร์ซิตี้ครับหนึ่งต่อหนึ่งบุกแพ้เรดดิ้งสองต่อศูนย์และบุกชนะเคมบริดจ์นะครับหนึ่งต่อสองฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดครับวิมเบิลดันยิงสิบห้าเสียเจ็ดผลต่างบวกแปดเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมส่วนสตีฟเนตครับยิงสิบหกเสียหกผลต่างบวกสิบเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านวิมเบิลดันน่าจะใช้งานจิมมี่บอล มอร์แกนวิลเลียม เจมส์ทิรี่ ส่วนสตีฟเนตครับวันนี้ใช้นิกฟรีแมน จอร์แดนโรเบิร์ต และชาลีแม็กนิวนะครับน่าจะสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมนี้ครับเปิดมาให้สตีฟเนตครับบุกต่อที่ราคาปปเท่านั้นเองนะครับอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับวิมเบิลดันชนะใจอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และสตีฟเนตนะครับตอนนี้เป็นน้ำล้นจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นเปิดมาที่ราคา สอง ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้วิมเบิลดันชนะใจอยู่ที่ สองจุดห้าสอง สตีฟเนตชนะใจอยู่ที่ สองจุดสี่ เท่าและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดสองสี่ ครับแฮนดิแคปไปเชียร์ย้อนหลังนะครับวิมเบิลดันถ้ารองในเลทปอนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้งส่วนสตีฟเนตนะครับถ้าเป็นฝ่ายต่อปอเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สี่ครั้งสูงในเลทสองลูกครึ่งนะครับวิมเบิลดันเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งส่วนสตีฟเนตครับสูงสองลูกครึ่งนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้งครับทีมเยือนสตีฟเนตครับพวกเขามีสถิติที่ดีในการเจอคู่แข่งรายการนี้นะครับสองนัดล่าสุดเอาชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับฟอร์มการเล่นค่อนข้างระเบิดอยู่นะครับซึ่งมาด้วยขวัญกำลังใจที่เต็มเปี่ยมก่อนมาเยือนคู่แข่งวิมเบิลดันที่เล่นในลีกต่ำกว่าแถมผลงานไม่ดีด้วยนะครับสามเกมหลังไม่ชนะใครเลยนะครับบอลไปลองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับขอต่อไปที่สตีฟเนตครับในเลทปอปอครับฟันธงสตีฟเนตชนะวิมเบิลดันสองประตูต่อศูนย์จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกนะครับต่อเร็กซ์แฮมลูกครบครึ่งคู่ที่สองต่ออ็อกฟอร์ดปอปอคู่ที่สามต่อฮาโรเกตทาปอปอและคู่ที่สี่ครับต่อสตีฟเนตในลีดปอปอครับและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ